สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง KaLaLand ครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีดูว่า ต้นไหนมะพร้าวบอนไซเราที่ว่ารากมันไม่เดินแล้วมันใกล้จะตาย นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าดูยังไงนะครับแล้วแก้ยังไง เดี๋ยวมาดูเลยครับ เราจะรู้ได้ยังไงครับว่ามะพร้าวบอนไซที่เราปลูก ปลูกปลูกไปแล้วมันจะ เออมันจะมีมีอาการรากไม่เดินหรือว่า มีอาการปลูกไปปลูกมาพอเราไปกรีด พอเรากรีดข้างนะครับ กรีดข้างสักพักหนึ่ง มันก็จะค่อยๆ เหลืองแล้วก็ค่อยๆตาย สังเกตดูตรงไหนครับ สังเกตดูที่ยอด นะครับ ยอดตรงกลางนี้เลยนะครับ ยอดตรงกลางเนี่ย มันจะมันจะเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแล้วมันก็จะมีเยื่อหุ้ม ยอดใหม่ นะครับแล้ว ไอ้ยอด ยอดใหม่เล็กๆในกลาง ตรงเนี้ยนะครับ มันก็จะโผล่ขึ้นมา มันจะ คือระยะเวลาที่มันเติบโตเนี่ยมัน มันจะเร็วถ้าเรา <coughs> ถ้าเราปลูกมะพร้าวบอนไซเยอะๆนะครับ เราแทบจะไม่มีเวลามากรีดมันเลยแล้วมันจะยาว นะครับ แต่ถ้าต้นไหนที่มัน ตรงเนี้ย มองวันไหนมันก็เหมือนเดิมนะครับ มองวันไหนก็เหมือนเดิม กี่เดือนก็ยังเหมือนเดิมยังไม่โต แล้วก็ใบก็ยังไม่เหลือง แต่ยอดตรงกลาง ไม่ยอมไม่ยอมมียอดใหม่โผล่ขึ้นมานะครับ ท่านคิดได้เลยเอาไว้เลยนะครับว่านั่นแหละ คืออาการเริ่มต้นของการที่รากหากินอาหารไม่ได้ นะครับ ถ้าเรา ไม่ทำอะไรมันเลย เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเหลือง เหลืองลงเหลืองลง เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ตายแล้วก็บริเวณนี้มันจะ มันจะดำมันจะเน่านะครับ แล้วทีนี้ถ้าถ้ามะพร้าวท่านเป็นแบบนั้นแล้ว ท่าน ทิ้งไปเลยแล้วก็ไปหามาปลูกใหม่ โดยที่ท่านไม่รื้อ ไม่รื้อดินในกระถางดูนะครับ ไม่ เราไม่รื้อออกดูว่าข้างในเนี่ยรากมันเป็นอะไร ที่ผมรู้เพราะว่าผมเคยมีอาการเป็นแบบนี้แล้วผมยังไม่ทันให้มันเหลืองนะครับ ผมสงสัยแล้วผมก็ เลยไปรื้อรื้อตั้งแต่มันยังเขียวๆอยู่นะครับ รื้อออก ปลายรากมันจะดำ นะครับ ปลายรากที่อยู่ในดินนะครับ ปลายรากมันจะดำเดี๋ยวผมจะหาต้นที่ ปลายรากดำมาให้ดูนะครับ แต่มันไม่ได้อยู่ในดินเดี๋ยว ผมจะ ลองเอามาให้ดู ปลายรากนะครับ พอพอเรารื้อดินดูนะครับ ปลายรากมันจะเป็นสีดำๆแบบที่มันเกาะอย่างเนี้ยนะครับ เนี่ย เนี่ย ปลายรากมันจะดำแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเรารื้อดินดูแล้ว ปลายรากมันเป็น มันเป็นสีนี้แสดงว่า รากมันหากินได้นะครับ เนี่ย ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต้นนี้ผมเลี้ยงน้ำเอาไว้ เนี่ย ปลายรากมันเริ่มดำ ปลายรากมันเริ่มดำแสดงว่ารากเนี่ย มันจะมันเริ่มหากินไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมันก็หยุดเดิน แต่รากอื่นมันยังเดินอยู่มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เลี้ยงน้ำก็เหมือนกันครับ ถ้าเลี้ยงน้ำถ้าเห็นปลายรากดำๆนี่ต้องรีบแก้ปัญหา นะครับ การแก้ปัญหาของการเลี้ยงน้ำนี่ผมก็ คือก็ต้องเปลี่ยนน้ำ นะครับ ในน้ำนะมันอาจจะมีเชื้อราหรืออะไรแล้วทีนี้ เราก็น่าจะหายา กันเชื้อราผสมน้ำลงไปด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ หาซื้อน้ำยาป้องกันเชื้อราหรือฆ่าเชื้อราไม่ได้ก็ เออใช้เปลือกมะพร้าวหรือขุยมะพร้าวก็ได้นะครับ ผสมลงไปในน้ำเลย ผสมลงไปในน้ำแล้วก็เอามะพร้าวเราโล่รากในน้ำนั้นนะครับ เพราะว่าเปลือกมะพร้าวมันจะมีเทนนินนะครับ มันจะได้ไม่เป็นรากดำๆแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าในกระถางเราปลูกลงดินนะครับ แล้วมันมีปัญหา เราก็หา เออน้ำน้ำยา ฆ่าเชื้อราหรือป้องกันเชื้อรานะครับ ผสมน้ำแล้วก็ลดราดลงไป ถ้าเราไม่อยากรื้อดินรื้อกระถางนะครับ แต่ว่า ถ้าอยากรู้ก็รื้อดินรื้อกระถางออกมาดูรากเลยนะครับ ถ้าเห็นว่ารากดำก็แสดงว่าใช่เลยแน่นอนนะครับ ถ้ารื้อออกก็เปลี่ยนดินเลยนะครับ แล้วต้นมะพร้าวเราก็เอาไปลงเอาไปลงกระถางใหม่นะครับ แล้วก็ ในน้ำก็อาจจะผสมน้ำยาฆ่าเชื้อราลงไปหน่อย ถ้า ปกติ ปกติในในไอเนี้ยในลูกมะพร้าวใน ในเปลือกของมะพร้าวน่ะมันจะมีเขาเรียกอะไรสารเทนนิน ผมก็เรียกไม่ค่อยถูกไม่รู้ถูกหรือเปล่านะครับ สารเทนนินสารตัวเนี้ย เนี่ยมันจะช่วยฆ่าเชื้อรา นะครับคือการแก้ปัญหาของ ต้นที่ มัน เราสังเกตดูว่ามันไม่ยอมโตไม่ยอมออกยอดใหม่ อันนี้มันเป็นประสบการณ์ของตัวผมเองนะครับ แต่ว่า ของท่านอื่นนั้นไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง มันเป็นเหมือนผมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ผมก็เลยเอาประสบการณ์ตรงนี้มาเล่าให้ท่านผู้ชมและเพื่อนๆได้ฟังกัน เผื่อท่านเจอแล้ว ท่านไม่รู้นะครับ พอเราเราเจอแล้วเราไม่รู้เราออกไปกรีดยอด กรีดยอดเสร็จ แล้วมันรดน้ำ ท่านอาจจะโทษว่า รดน้ำไปโดนยอดมันแล้วมันตาย ผมเวลารดน้ำผมกรีดใหม่ๆผมเอา เอาท่อสายยางฉีดเลยนะครับ ฉีด โดนทั้งยอดทั้งอะไร เพราะว่าผมไม่เคยรู้เลยว่า ยอดมะพร้าวมันโดนน้ำไม่ได้ แต่มันก็ไม่เคยตาย เพราะว่าผมฉีดน้ำใส่ยอดนะครับ ผมประสบการณ์ผมคือเห็นมันตายเพราะผมรื้อดินดูแล้วเห็นปลายรากมันดำ ก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่ปลูกต้นไม้มะพร้าวบอนไซแล้วก็เกิดอาการตาย เหลืองแล้วก็แห้งนะครับ แล้วก็เน่าใบดำก้านดำอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ลองแก้ปัญหาดูนะครับ หาประสบการณ์ไปเรื่อยๆ ผมก็ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเก่งหรือว่าอะไรนะครับ เพราะว่าผมชอบสังเกตนะครับ แล้วก็กล้าได้กล้าเสียกล้าตายก็ให้มันตายไปนะครับ แล้วเราก็ปลูกใหม่เพราะมะพร้าวบ้านเรามันไม่ได้แพงนะครับ ยิ่งถ้าท่านใดไปบูชาเอากับวัดนะครับ กับหลวงพ่อนะครับร้อยหนึ่งใส่มาได้เป็นรถเลยครับ ถ้าเห็นว่าดีก็อย่าลืมกดติดตามช่อง KaLaLand นะครับเพื่อนๆคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ